เราเจอจี้เงินเก่าแก่ประหลาดตาในลิ้นชักที่บ้านร้างหลังเก่า มันสวยแปลกเลยเก็บมาใส่ คืนนั้นเราได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหู
ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ของฉัน คืนมา พร้อมรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาลูบที่คอ เราสะดุ้งตื่นไม่เห็นใคร แต่จี้ที่คอหายไปแล้ว หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนเช้า พอเช้าเท่านั้นแหละ จี้มันมาวางอยู่บนหมอนที่เรานอน ตื่นมาก็เจอเลย เย็นเฉียบเหมือนเพิ่งแช่น้ำแข็ง เราตัดสินใจเอาไปวางคืนไว้ที่เดิมในลิ้นชักที่บ้านร้าง พอวางเสร็จขนลุกซู่ไปทั้งตัว จู่ๆก็เห็นภาพผู้หญิงชุดไทยโบราณ ร่างโปร่งแสง ยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า ไม่นานก็จางหายไป ตั้งแต่วันนั้นเราก็หลับสบายไม่มีเรื่องแปลกๆอีกเลย คงเป็นวิญญาณที่หวงจี้เส้นนั้นจริงๆ ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เสียงนั้นมันโผล่มาตอนตีสองเป๊กทุกคืน ไม่ใช่เสียงของเราแน่ๆ ครั้งแรกมันแค่เรียกชื่อเราเบาๆ พอหลับตาลง ภาพมันก็ชัดขึ้น มันเริ่มบงการให้เราทำสิ่งที่ไม่สมควร เสียงนั้นกดดันจนเราแทบคลั่ง จนคืนนั้นเราแกล้งหลับ แต่เสียงกลับดังขึ้นตรงข้างหู พร้อมกลิ่นซาบสาง มันสั่งให้เราหันไปมองในกระจก แล้วเราก็เห็นผู้หญิงผมยาวปิดหน้า จ้องมองเราด้วยดวงตาว่างเปล่า ทุกคืนนี้เรายังได้ยินเสียงนั้นอยู่ แต่รู้แล้วว่ามันไม่ใช่แค่เสียงในหัว ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนไปงานศพเพื่อนสนิทที่เสียแบบไม่ทันตั้งตัว เรารู้สึกแปลกๆตั้งแต่ก้าวออกจากบ้าน พออยู่ในงานเหมือนมีสายตาจ้องมองตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่ได้หันไปมองใคร ขากลับขับรถมาคนเดียว ถนนก็เปลี่ยว แต่รู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่เบาะหลัง พอจอดรถหน้าบ้านกำลังจะลงก็มีลมเย็นวูบผ่านหู พร้อมเสียงกระซิบว่า ถึงแล้วเหรอ หัวใจรุหล่นไปที่ตาตุ่ม รีบพุ่งเข้าบ้าน ล็อกประตูทันที ตัวสั่นไปหมด คืนนั้นนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงเหมือนคนลากเท้าเดินวนอยู่รอบเตียงทั้งคืน จนเช้าแสงอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละ เสียงเหล่านั้นถึงได้เงียบไปเอง แต่เราก็ไม่กล้านอนคนเดียวอีกเลย ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง